แต่ว่าเดี๋ยวเห็นท่านนายกรัฐมนตรี นะ ผักชีแพงก็จะทหารไปปลูกผักชี นะ หรืออ้างว่าปลูกแล้วไปช่วยเหลือประชาชน ตัวเองบริหารราชการ น้ำมัน นะซึ่งผลิตในประเทศไทยเราเองนะ ไปขายต่างประเทศยังราคาถูกกว่านี้เลย นะฮะ แต่ในประเทศกลับ ขายแพงเหลือเกิน ซึ่งเป็นปัญหาในการประกอบกิจการในการ อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนคนไทยมาก จนกระทั่งมีการลักลอบ นำน้ำมันเถื่อนเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งความจริงน้ำมันนะมันไม่ได้เถื่อนหรอก มันน้ำมันของไทยนี่แหละนะครับ แต่ว่าเมื่อไปขายต่างประเทศมันถูกกว่าเขาก็เลยเอากลับ เข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ นี่มันคือ การบริหารราชการของรัฐที่ล้มเหลว ทำไมล่ะ ทำไมคุณน้ำมันผลิตในประเทศไทยเองเนี่ยทำไม เอาไปขายราคาแพงกว่าต่างประเทศ นะ แล้วคุณก็ไม่ยอมแก้ไขให้ได้ ไม่มีปัญญาจะแก้ไข แล้วก็บอกว่าถ้าน้ำมันแพงรถบรรทุก จะแอนตี้ จะไม่ยอมวิ่งเหรอ จะเอารถทหารเอาไปวิ่งแทน คุณประยุทธ์คิดแบบทหารตลอดเวลานะครับ ไม่ได้คิดถึงแบบ ธุรกิจนะต่างๆของพี่น้องประชาชนเลย นะยิ่งเอารถทหารออกไปนะ เอาตรงๆเท่านี้ก่อน เอารถทหารออกไป ก็ยิ่งทำให้พี่น้องประชาชนก็เดือดร้อนขึ้นไปอีก แทนที่ก็จะประกอบกิจการได้ใช่ไหม คนที่เขาจะมา ต่อสู้กับรัฐนะ หยุดวิ่งมันก็ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเขาก็ ยังประกอบธุรกิจของเขาอยู่ แล้วรัฐเอารถออกไป นะ ตรงนี้ ถามว่าทหารไม่มีงานทำเหรอ นะ ทหารไม่มีงานทำเหรอครับ ถึงมีเวลาว่างพอเอารถ นะที่ใช้ในราชการทหารจะออกมา ช่วยประเทศชาตินะในการทำมาขนส่ง ให้แก่พี่น้องประชาชน มันจะมีสักเท่าไหร่ รถทหารนะ รถบรรทุกที่ก็ประกอบกิจการต่างๆทั้งหลายทั้งปวงมีเป็นล้านๆคันนะครับ เอาแค่คิดง่ายๆทหารจะมีปัญญาอะไรไปแก้ไขปัญหานี้ ก็จะมีรถบรรทุกสักเท่าไหร่ล่ะ นะ แล้วที่จะบอกว่าเอารถบรรทุกมา ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะการแก้ไขปัญหาเนี่ย ถามว่าไม่มีงานทำเหรอ นะ ไม่มีงานทำเหรอครับ แล้วที่ซื้อรถมาซื้อทำไม กินหัวคิวกันดิ นะครับซื้อรถมากินหัวคิวกัน แล้วต้องใช้ภาษาหยาบๆว่าแดกน้ำมัน ซึ่งเป็นภาษีของพี่น้องประชาชนอีก คุณไปดูทหารในตั้งงบประมาณทุกอย่าง นะครับ ต้องครบถ้วนสมบูรณ์แบบหมด นะรถทุกคันต้องมีน้ำมันเต็มต้องมีพลขับขับทุกคัน เช้าต้องอุ่นเครื่อง แต่ไม่ได้วิ่งหรอก นั้นน้ำมันนั้นไปไหน เอาไปขายกินกัน นะฮะอย่าหาว่าผมดูถูกกองทัพ ผมเห็นมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กจบใหม่ๆนู้นแล้ว เพื่อนผมก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับแต่ตอนแรกผมไม่รู้ นะครับ ว่าเอาน้ำมันหลวงไปขายไปแจกคนนู้นแจกคนนี้ แล้วโตมาเราถึงจะมารู้ว่าอ๋อนี่ทุจริตกันทั้งนั้นนะครับ เอาน้ำมันหลวงไปขายกันนะจนกระทั่งบัดนี้แล้วล่ะ นะครับ แล้วพอมันจะทำอย่างนี้นะไม่ว่าจะปลูกผักชีก็ดี ไม่ว่าจะเอารถบรรทุกไปวิ่งแทน พี่น้องประชาชนก็ดี รัฐธรรมนูญเขาห้าม นะรัฐนะกระทำการใดๆที่มี ความมุ่งหมายที่ในการแข่งขันกับประชาชน นะครับ ถามว่า คุณจะเอารถนะ ไปช่วยเขา ช่วยจริงหรือเปล่า หรือไปคิดค่าใช้จ่ายจากเขาอีก ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยนะ ชีวิตทั้งชีวิตผมที่ประสบมานะทหารหากินอย่างนี้ทั้งสิ้น ผมไป นะ จัดการเรื่องลำไย ที่ภาคเหนือ ลำไยมันขายไม่ออกมันก็เป็นลาใช่ไหม เมื่อเป็นลาแล้วพอลำไยใหม่เกิดขึ้นให้พ่อค้าแม่ค้าก็โกง เอาลำไยที่เป็นราคาที่เป็นลาเนี่ย ใส่ไปในลำไยใหม่เอาไปขายประเทศจีน มันก็พังดีเขาก็ไม่รับหมด มันก็เสียหายทั้งลำไยเก่าลำไยใหม่ประชาชนนะ พี่น้องชาว ทำสวนลำไยเดือดร้อนหมด ท่านนายกทักษิณก็ให้ผมไปแก้ไขให้เอาลำไยที่ ลานะ มีเชื้อราเอาไปเผาทิ้งให้หมด คิดดูแล้วกันนะ ผมต้องขนลำไยทั้งหมดที่อยู่ที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรต่างๆนี่นะ ของปี47นะ น้องคิดว่าหนักเท่าไหร่รู้ไหม ขนไป ลำไยหนัก50,000 กว่าตัน50,000 กว่าตันเนี่ยนะฮะ หนักเท่าสะพานแขวน นะครับพระราม 3นี่เลย คิดดูกันลำไยต้องขนกันขนาดนั้น ดังนั้นการขนขนาดนั้นต้องใช้รถจำนวนมากต้องใช้คนจำนวนมาก ทหารส่งรายชื่อมาเต็มเลย แต่ ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่มากันหรอก โกง นะครับ โกงจนกระทั่งผมเนี่ย ไม่ไหวเว้ยไม่เอา ต้องเอานักโทษ มาขนลำไยแทน นะ แล้วก็เอาไปทำปุ๋ยถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่น เนี่ย เจอกับทหารเป็นอย่างเงี้ย หรือผมเรียนตรงๆนะผมมีรีสอร์ทอยู่ ตอนสมัยปรับปรุงใหม่ๆไอ้นายทหารรุ่นน้องก็เข้ามาเลยพี่ครับมีอะไรให้ผมช่วยเหลือครับ นะ ผมมีรถครับ แบ็คโฮอะ เราก็เอาน้องมันจะมาช่วยเหรอ เราจะช่วยก็ช่วยเราจะได้ตอบแทนอะไรกันไปบ้าง เอารถมาขุดเสร็จแล้วมันยื่นไปเสร็จหนัก นะแพงกว่า <laughs> ไปจ้างประชาชนเขาอีก รถก็รถหลวงน้ำมันก็หลวง คนขับก็หลวงดูสิทำอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่จะเอารถ นะ มาขับขนส่งแทนพี่น้องประชาชนเนี่ย นะนอกจากจะผิดกฎหมายผิดรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถจะทำด้วยแล้วจะมีการทุจริตกันมากขึ้น นะครับ ตอนนี้ผม กำลังสอบกองทัพเรือ นะครับในการระเบิดหินสัมปทานหิน นะครับ อ้างเอาไปใช้เพื่อความมั่นคง แต่จริงๆเอาไปใช้เพื่อความมั่นคงสัก 10% ที่เหลือไปขายเอา นะ อ้างว่าเอาเงินเข้าสวัสดิการกัน ทหารไม่มีงานทำนี่ นะครับ นะเอาเครื่องไม้เครื่องมือของรัฐเนี่ยไปทำมาหากินกันทั้งนั้น ภูเขาเป็นทรัพยากร นะธรรมชาติของ พวกเราทุกคนใช่ไหม แล้วไประเบิดเฉยเลย นะครับไประเบิดเฉยเอาไปขายเฉยอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ